โรงเรียนวัดโบสถ์ อยู่ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต 3 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โรงเรียนวัดโบสถ์อยู่ภายใต้การบริหารสถานศึกษาของ นายกิต พานทอง ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโบสถ์ พร้อมด้วยนางณัฐพิมลสำลี และนางสาวอรกัญญาชุมพงศ์ รองผู้อำนวยการโรงเรียนวัดโบสถ์ โรงเรียนวัดโบสถ์มีคณะครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวนทั้งสิ้น 53 คน และมีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น 772 คน โดยโรงเรียนวัดโบสถ์มีการจัดกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ มีการจัดการเรียนการสอนภาษาอังกฤษกับครูต่างชาติ ทำให้นักเรียนได้ฝึกทักษะการใช้ภาษาอังกฤษ และฝึกพูดกับเจ้าของภาษาโดยตรง กิจกรรมอ่านออกเขียนได้ อ่านคล่อง เขียนคล่อง และสื่อสารได้ ช่วยส่งเสริมการใช้ภาษาไทยในการอ่าน การเขียน และการสื่อสาร กิจกรรมการประเมินห้องเรียนคุณภาพ จากกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพิษณุโลกเขต 3 โดยห้องเรียนที่เข้าร่วมการประเมินในครั้งนี้ มีผลการประเมินผ่านทุกห้อง กิจกรรมการนิเทศการจัดการเรียนการสอน นำโดยผู้อำนวยการโรงเรียน รองผู้อำนวยการโรงเรียน และหัวหน้าช่วงชั้น ออกนิเทศการจัดการเรียนการสอนและการจัดบรรยากาศในชั้นเรียน เพื่อให้ขวัญและกำลังใจ รับรู้ถึงปัญหา และให้แนวทางการปฏิบัติที่ดีแก่นักเรียน ครู และบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียนวัดโบสถ์ โครงการอาหารกลางวัน โดยโรงเรียนจัดให้นักเรียนได้รับประทานอาหารกลางวันฟรี และมีคุณค่าทางโภชนาการ และในทุกๆปี โรงเรียนก็จัดกิจกรรมส่งเสริมต่างๆ ที่ให้ครูและนักเรียนได้ทำกิจกรรมร่วมกัน เช่น งานกีฬาสี งานวันเด็ก งานปีใหม่ และงานวันคริสต์มาส เป็นต้น รางวัลที่นำความภาคภูมิใจมาสู่โรงเรียนวัดโบสถ์ในงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 ณ จังหวัดน่าน โรงเรียนวัดโบสถ์ส่งเข้าร่วมการแข่งขันจำนวนทั้งสิ้น 12 รายการ ได้รางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 2 รายการ และรองชนะเลิศอันดับที่ 2 1 รายการ แบ่งเป็นเหรียญทอง 6 รายการ เหรียญเงิน 5 รายการ และเหรียญทองแดง 1 รายการ ดังต่อไปนี้ รายการที่ 1 การแข่งขันการสร้างการ์ตูนเรื่องสั้น คอมิกสตริป ม.1 ถึง ม.3 ได้รางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 เหรียญทอง รายการที่ 2 การแข่งขันนาฏศิลป์ไทยอนุรักษ์ ม.1 ถึง ม.3 ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 เหรียญทอง รายการที่ 3 การแข่งขันการทำหนังสือเล่มเล็ก ป.4 ถึง ป.6 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 2 เหรียญทอง รายการที่ 4 การแข่งขันการเขียนภาพจิตรกรรมไทย ศรีเอกรงค์ ม.1 ถึง ม.3 ได้รับเหรียญทอง รายการที่ 5 การแข่งขันวาดภาพลายเส้น ม.1 ถึง ม.3 ได้รับเหรียญทอง รายการที่ 6 การแข่งขันนาฏศิลป์ไทยอนุรักษ์ ป.1 ถึง ป.6 ได้รับเหรียญทอง รายการที่ 7 การประกวดโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภททดลอง ม.1 ถึง ม.3 ได้รับเหรียญเงิน รายการที่ 8 การประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ ประเภทบูรณาการความรู้ในคณิตศาสตร์ไปประยุกต์ใช้ ม.1 ถึง ม.3 ได้รับเหรียญเงิน รายการที่ 9 การแข่งขันการเล่านิทาน ประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ม.1 ถึง ม.3 ได้รับเหรียญเงิน รายการที่ 10 การแข่งขันการใช้โปรแกรมนำเสนอ Presentation ป.4 ถึง ป.6 ได้รับเหรียญเงิน รายการที่ 11 การประกวดขับขานประสานเสียง ป.1 ถึง ป.6 ได้รับเหรียญเงิน รายการที่ 12 การประกวดโครงงานคณิตศาสตร์ ประเภทสร้างทฤษฎีหรือคำอธิบายทางคณิตศาสตร์ ม.1 ถึง ม.3 ได้รับเหรียญทองแดง